สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำร้านข้าวต้มทรงเครื่องนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนในร้อยสามพราน หรือสังเกตง่ายๆ อยู่ติดกับโรงเรียนสกลวิทยา เปิดขายช่วงเย็นๆนะคะ แนะนำว่าควรมาหลัง ห้าหกโมงเย็นนะคะ โดยที่ร้านนี้มีเครื่องให้เลือกมากมายหลากหลายแบบเลยค่ะ อยากทานแบบไหนสามารถเลือกสั่งได้เลย ที่เด็ดของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งคือเมนูต้มยำค่ะ มาแล้วแนะนำให้ลองสั่งทานดูนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือเมนูต้มยำกุ้งบวกปลาค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าทานแล้วติดใจแน่นอนค่ะ และอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำเลยว่ามาร้านนี้แล้วต้องสั่งคือเมนูไส้ทอดค่ะ อันนี้คือเมนูไส้ทอดนะคะ มาแล้วแนะนำให้สั่งเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โดยการจอดรถก็จะจอดริมถนนด้านหน้าร้านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ